ไปไหนดี
ไปไหนก็ได้
ไปไหนดี
ไปไหนก็ได้
ไปไหนก็ได้ไม่มีอยู่ ไปไหนดี
ไปไหนได้
ที่ไหน ชี้
ที่ไหนไหนไหนก็ได้
ที่ไหน ประสานมือยกมือขึ้นด้วยแม่ เออ เออทำเยอะๆยักไหล่ด้วย แขนมันจะได้เข้าที่เข้าทาง มือมา มือยังไม่มาไม่เป็นไร เอาแขนเอาหัวไหล่กัน เอาให้หัวไหล่มันติด เนี่ยเป็นไง ไหล่หลุด2 ปี ไม่ได้ใช้การเลย2 ปีกว่าเกือบ3 ปีนั่นแหละ สานมือยกมือขึ้น คุณแม่ของคุณสุดารัตน์ชื่ออะไรจ๊ะ
มาลัยจียงศรี
สุมาลัย
สีคำ มาลัยวงศรี
เออ สุมาลัยวงศรีถูกต้อง แล้วคุณพ่อล่ะ
คุณพ่อชื่อบรรจงวงศรี
บรรจงวงศรีแล้วพ่ออีกคนน่ะ
พ่อสุมาลัย
สำไร สำรวย
พ่อสำรวย
สีคำดอกแค เดี๋ยวไว้มีตังค์ทำสังฆทานหม้อใหญ่อีก ดีไหม
ได้ครับ นานหน่อย
อะไรนะ นานหน่อย เพราะเราไม่มีเงินนะ ถ้าเรามีเงินเราก็
ค่อยทำ
ค่อยทำบุญ ถ้าจิตเป็นกุศลก็ได้บุญ ใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
เออใช่ค่ะ พูดเสียงดังหน่อยนะ เดี๋ยวไม่เข้ากล้อง เออเอาวันแม่จะไปไหนเนี่ย
ไปเยี่ยมไปไหนก็ได้
ไปไหนก็ได้ กาแฟไหม
ไม่กินกินไป
ไม่กินเนาะ
กินกินกิน
กาแฟชงอ่อนๆ ชงอ่อนไปไหม
ไม่อ่อนไปไป
ไม่อ่อนเนาะ
อ่อนไปหน่อย
อ่อนไปหน่อยนึงทำไมต้องชงอ่อนๆอ่ะ
แก่ไป
แก่ไป แม่พูดเสียงดังไหมเนี่ย
แม่พูดเสียงดังแล้ว
อ๋อแม่พูดเสียงดังแล้ว โอเคฟึบฟึบฟึบคนขับรถจะเฟี้ยวฟ้าวฟ้าวเฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวฟ้าวเฟี้ยว ไปไหนดี คิดไม่ออกเลยเนาะไปไหนดี อ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อ